โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับวันนี้ผมภูมิจะเพ AraFamily เกตเช่นเคยสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม CookieRun Tower of Adventure นะครับซึ่งเผื่อใครไม่รู้ตัวเกมเนี่ยเป็นแนว Action อาร์ พี จี นะครับเน้นลงดัน co-op กับเพื่อนได้นั่นเองนะเล่นได้ทั้ง พี ซี และมือถือนะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่าในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาดูเกี่ยวกับ tier list ของตัวละครเนาะแล้วก็จะพาเพื่อนๆไปดูเกี่ยวกับข้อควรรู้สำหรับสายฟรีหรือว่ามือใหม่เนี่ยว่าเราควรรู้อะไรบ้างในเกมนี้นั่นเองนะครับเนาะซึ่งต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ยเคยทดสอบเฉพาะรอบแรกมาก่อนแต่ว่ารอบสองเนี่ยที่มันมีการปรับเปลี่ยนข้อมูลนะครับหรือว่าอัปเดตให้มันดีขึ้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างเนาะอันดับแรกเลยตัวเกมเนี่ยนะครับจะเปิดให้บริการในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน เวลา แปดโมงเช้าตามเวลาไทย ซึ่งสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับ แต่ปัจจุบันยังไม่มีการประกาศให้ดาวน์โหลดเกมล่วงหน้านะครับ ซึ่งคลิปนี้ผมทำเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนนะครับ ถ้าตัวเกมเปิด ยี่สิบหก มิถุนายนเวลา แปดโมงเช้าเนี่ย ยังไงก็ประกาศให้ดาวน์โหลดล่วงหน้าไม่เกิน ยี่สิบห้า มิถุนายนแน่นอนนะครับ ประมาณนี้ อันนี้คือข้อแรก ข้อที่สองเนี่ยคือปัจจุบันนะครับ คนลงทะเบียนตัวเกมเนี่ยครบ สอง ล้านคนแล้ว ซึ่งเขาจะแจกตัวละครคุกกี้โรสคาโบไมเนี่ยค่ะเป็นตัวละครระดับ epic หรือว่าสีม่วงสาย healer ซึ่งตัวเกมเนี่ยจะแบ่งคลาสตัวละครเป็นตัว common อ่าสีแบบน้ำตาลอะไรประมาณนี้นะครับ ตัวของ rare สีฟ้าแล้วก็ epic นะครับสีม่วงอ่าถ้าเป็นตัวของเกม CookieRun Kingdom ก็จะมีพวกสีลุ้งสีอะไรเข้ามาอีกใช่ไหมแต่ปัจจุบันเกมตัวของ CookieRun Tower of Adventure เนี่ยมี สาม สีนี้ ซึ่งตัวเนี้ยเป็นสาย healer ที่จะน่าที่ที่น่าจะดีที่สุดในเกมแล้วนั่นเองนะครับเนาะเพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นที่จะต้องหาตัวละคร support ไปรี ไอ ดี หาตัวละครประเภทโจมตี หรือไม่ก็เป็นแบบประเภทแบบตีไกลตั้งป้อมตั้ง tower ได้อะไรก็ว่ากันไปแล้วแต่คนจะชอบนะครับ แล้วก็ตัวละครระดับ epic เนี่ยมี สิบ ตัวนะอ่าเป็นประมาณนี้นะครับนี่ตัวละครประมาณนี้ อ่ะแล้วก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะทิ้งในส่วนตัวของแบบว่าคลิปวิดีโอทั้ง สอง คลิปที่ผมจะเอามาให้เพื่อนๆดูเนี่ยนะครับเนาะเป็นตัวของคลิปจากคนจีนประมาณ เก้า วันกับ สี่ วันนะครับนะมันจะมีแบบเป็นการอ่ารีวิวตัวละคร epic ทั้ง สิบ ตัวละครนะครับว่าแบบตัวละคร skill อะไรเป็นยังไงบ้าง mechanic การเล่นเป็นแบบไหน tier ลง tier list ข้อมูลข้อมูลเนี่ยนะครับผมจะไม่ได้มาเปิดให้เพื่อนๆดูแล้วกันแต่ว่าจะมาบอกว่าเฮ้ยตัวเกมเนี่ยมันมีประมาณไหนบ้างนะครับเนาะหลักๆอันเนี้ยนะครับเป็นตัวของข้อควรรู้ที่ สาม คือระบบเติมเงินนะครับซึ่งถ้าใครเป็นสายฟรีเนี่ยอาจจะไม่มีโอกาสหรอกแต่ว่าเราก็ดูพร้อมคร่าวๆไปได้เนาะแต่สังเกตนะครับอันนี้เป็นตัวของการเติมเงินเพื่อซื้อเพชร สังเกตว่าตัวนี้จะมีใบกาชาเป็นสีม่วง แล้วก็เป็นสีเหลืองทองใช่ไหมตัวนี้เป็นใบกาชาสำหรับเปิดตัวละครระดับแบบ มันเป็นตู้ rate อะง่ายๆ สีม่วงคือตู้ rate up ตัวเนี้ยคือใบกาชาธรรมดานะลูกแก้วสีม่วงๆคือลูกแก้วเปิด artifact นะตัวเนี้ยเป็นตัวของตู้ rate up ตัวนี้เป็นตัวของตู้ธรรมดา แล้วก็ถ้าเป็นรอบแรกเนี่ยตัวตู้เนี่ยจะผสมกันเลยทั้งตัวละครแล้วก็ artifact แต่ว่าปัจจุบันมีการแยกแล้ว ก็คือตัวละคร artifact จบง่ายๆนะครับใครอยากได้ตัวละครไปเปิดตู้ตัวละครใครอยากได้การ์ด artifact ไปเปิดตู้การ์ด artifact เอาประมาณนี้ง่ายๆนะครับแล้วก็สังเกตว่าจะมีการใช้เพชร สามพัน เพชรเพื่อซื้อทองหนึ่งล้านสองแสนทองแสดงว่าตัวเกมน่าจะใช้ทองในการเล่นค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับเนาะแล้วก็จะมีตัวนี้นะครับ สังเกตอันนี้คือแพ็กเกจโปรโมชั่นเติมเงินซึ่งผมสนใจแค่อันเดียวคือตัวนี้ สังเกตว่าเราเนี่ยถ้าเราซื้อตัวนี้นะครับเราจะได้ตัวละครระดับ epic แบบสุ่มหนึ่งตัวพร้อมกับการ์ดประจำตัวของเขาเลยทันทีซึ่งมันคุ้มมากนะได้ epic ไปเลยเนี่ยดีมากๆนะครับแล้วก็ต้องบอกก่อนว่าตัวละครระดับ epic ออกง่าย แต่ว่าการ์ดระดับ epic หรือว่าการ์ด artifact เนี่ยออกยากนะเดี๋ยวเราไปดูตู้ rate กาชาอีกทีหนึ่งอันนี้เป็นข้อควรรู้ที่สามแล้วกันนะครับนี่อ่าก็จะได้การ์ดมาด้วยนะครับแล้วคราวนี้มันจะมีในส่วนตัวของพวกแพ็คกงแพ็กเกจเนี่ยสังเกตนะครับว่าอันเนี้ยถ้าสมมุติเรามาเล่นเนี่ยผมคิดว่าตู้นี้นะครับตัวของน้องอ่าไอตัวครีมโซดาเนี่ยน่าจะเป็นตู้ rate up ที่เปิดมาในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนี้นะครับเพราะว่าเป็นตัวใหม่ล่าสุดแล้วก็จะมีโปรโมชั่นของน้องมาด้วยเห็นไหมอ่ามีโปรโมชั่นใบกาชา มีตัวของ artifact นะครับแล้วก็จะมีของฟรีนะครับอ่าแล้วก็จะมีแบบพวกแพ็กเกจซื้อครั้งเดียวอะไรก็ว่ากันไปอันนี้เป็นบัตรรายเดือนนะครับอ่าประมาณนี้อันนี้น่าจะเป็นแบบ ผมไม่แน่ใจว่ามัน มัน มันน่าจะเป็นตัวของ Battle Pass นะอันนี้น่าจะเป็น Battle Pass เพราะว่ามีให้ซื้อสองแบบคือแบบธรรมดากับแบบพรีเมียมเห็นไหมแบบพรีเมียมเนี่ยจะได้เป็นเลเวลสิบเลยพร้อมกับเพชรอีก หนึ่งพัน นะครับซึ่งตัวของไอตัว เอ่อ Battle Pass จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่ Battle Pass อ่านี่ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองมาดูได้แล้วกันว่าตัวเกมเนี่ยมันมีแบบไหนอะไรยังไงบ้างซึ่งตัวเนี้ยก็จะใช้แต้มตัว M สังเกตแต้มตัว M เนี่ยถ้าเป็นเกมอื่นคือเติมเงินสะสมนะ คล้ายๆกับตัวของ Black Clover M เลยนะครับที่มันจะมีแต้มเพชรก็แยกกันแต่ว่าแต้มเติมเงินสะสมเนี่ยคือแต้มตัว M แสดงว่าเราสามารถใช้แต้มเติมเงินสะสมมาซื้อพวกตัวเนี้ยที่ใช้ในการ craft ของหรือว่าตู้ตู้เปิดกาชาได้นะเออประมาณนี้แล้วก็อันนี้ครับอ่ะอันนี้เป็นข้อควรรู้ที่สี่แล้วกันนะครับเนาะหลักๆเลยเนี่ยจะมีตู้ทั้งหมดห้าตู้ด้วยกันนะครับเดี๋ยวจะให้ดูอันนี้คือตู้เริ่มต้นซึ่งต้องบอกก่อนว่าใช้ใบกาชาธรรมดาในการเปิดคือสีเหลืองทองใช่ไหม มันจะมีตัวละครของน้องคุกกี้รสพริกอ่าดาร์คช็อกโก้แล้วก็ไอตัวลำข้าวใช่ไหมอ่าเนี่ยตัวเนี้ย ผมว่าโคตรเก่งนะ ไอเนี่ยตีเร็วที่สุดในเกมไอเนี่ยตีแรงที่สุดในเกมแต่ตัวเนี้ย เหมือนมันจะแบบเป็น skill กว้างๆนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้หวือหวามากนะ แต่ว่า สอง ตัวเนี้ยค่อนข้างโหดนะ แต่คราวนี้มันจะมีตู้ rate up นะครับ อ่า เป็นตู้ limited แล้วกัน มันจะแบบว่ามาเป็นช่วงๆ การการันตีเนี่ย หนึ่งร้อย ครั้งนะครับ ได้ตัวละครค่อนข้างเกลือ แล้วก็ใช้ใบกาชาสีม่วงใช่ไหมอ่า ประมาณนี้ แล้วคราวนี้อย่างที่บอกครับ มันจะมีในส่วนตัวของ ถ้าเราเปิดเป็นตัวละครเนี่ย มันจะออกแค่ตัวละครเลยเท่านั้น เห็นไหมนี่มันจะออกแค่ตัวละครไปเลยนะครับ เปิดกาชาเสร็จเนี่ย ก็จะออกแค่ตัวละครนะครับ นี่ เปิดเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็เจอแค่ตัวละครเท่านั้นเลยนะครับ อ่า สักครู่นะ เดี๋ยวให้ดูตอนจบนี่ มันก็จะมีแต่ตัวละครใช่ไหมอ่า มันจะแยกแล้วจากเดิมนะครับ แล้วก็ rate up ของตัวละครเนี่ย ไม่เกลือเว้ย สังเกตตัวของ common เนี่ย หรือว่าสีน้ำตาลเนี่ย ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ rare สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ epic นะครับ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สังเกตตู้เนี่ยนะครับ จะมีตัวละครที่โอกาสออก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กับ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะฉะนั้นตู้ rate ตัวละครไม่เกลือ แต่คราวนี้มันจะมาเกลือตรงการ์ดครับ การ์ดนี่ผมบอกได้เลยว่า โอ้โห แบบการ์ดแบบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูนะ การ์ดนะครับ อันนี้คือตู้การ์ดอ่าสังเกตนะ โอกาสออก common แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ rare สิบสองเปอร์เซ็นต์ epic สามเปอร์เซ็นต์ เชี่ยตู้การ์ดแม่งแบบมันเกลือจัดเลยครับเนี่ย ตู้การ์ดเนี่ยเกลือแบบไม่รู้จะเกลือยังไงแล้วนะ คือแบบ oh my god นะครับ คือการ์ดมึงเกลือมากเห็นไหมอ่าปัจจุบันเนี่ยถ้าเปิดตู้การ์ดก็จะเป็นตู้การ์ดไปเลยนั่นเองนะครับ แล้วก็คราวนี้นะครับ ตัวเกมเนี่ยมันจะมีพวกรางวัลความสำเร็จแล้วก็รางวัลอันดับด้วย ไอตัวพวกเนี้ยดีมากนะ มันใช้ในการ craft item อ่า แล้วก็เดี๋ยวคราวนี้เรามาดูเรื่องของตัวละครหน่อยแล้วกัน ตัวละครเนี่ยสังเกตองค์ประกอบของตัวเกมเนี่ยมันจะแยกเป็น สาม สาม อันหลักๆ ก็คือ Artifact หรือว่า Card Skill ดาวตัวละคร แล้วก็ตัวของไอเทมสวมใส่นะครับ ซึ่ง Artifact เนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องใส่ตัวละครหรือว่าการ์ดของเขานะครับ สามารถใส่การ์ดของตัวคุกกี้รสพริกก็ได้ อาจจะได้อัตราติด critical สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรก็ว่ากันไปนะ แต่อย่างที่บอกถ้าใส่ของตัวละครมันก็จะมีเอฟเฟกต์พิเศษเพิ่มเติมมาด้วย แต่เผื่อใครเปิดไม่ได้ตัวละครเลยก็สามารถย้ายตัวของการ์ดตัวไหนไปใส่ตัวไหนก็ได้ เผื่อเพื่อนๆอยากใส่แบบบวกเลือดบวกอะไรก็ทำได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นไม่ต้องซีเรียสว่ามันจะ fix เฉพาะตัวละครนั้นๆ มันไม่ fix เรื่องของดาวครับ ดาวเนี่ยถ้าเป็นตอนแรกเนี่ยได้ตัวละครมาหนึ่งตัวจะไม่สามารถใช้ Ultimate ได้ แต่ว่าปัจจุบันตัวเกมเปลี่ยนใหม่ ได้ตัวละครมาหนึ่งดาว สามารถใช้ Ultimate Skill ได้เลย แล้วการอัพดาวนะครับไปสองดาวเนี่ยจะปลดล็อกเอฟเฟกต์ใหม่ สอง ดาว สาม ดาว สี่ ดาว ห้า ดาว ตัวละครก็จะมีเอฟเฟกต์เพิ่มขึ้นอะไรประมาณนี้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่างที่สามเนี่ยนะครับตัวเนี้ย เป็นองค์แบบว่าเป็นข้อควรรู้ข้อที่ ห้า ใช่ไหมนะครับ ตัวเนี้ยนะครับ มันจะมีตัวของอาวุธนะครับ หมวก เสื้อ แล้วก็กางเกง มันจะมีการใส่เป็นเซตด้วยนะ เซตโจมตี เซต critical เซตต้าน cri เซตพลังชีวิต เซตป้องกันก็ว่ากันไป แล้วก็สีของไอเทมเนี่ยจะมีทั้งหมดอยู่ที่ common สีเขียวต่ำสุดนะครับ rare สีฟ้านะครับ epic สีม่วง super epic สีแดง unique สีทอง อ่า ประมาณนี้มีหลักๆมี ห้า อัน แล้วก็ตัวเกมเนี่ย มันก็จะแบ่งแบบเป็นคลาสด้วย อย่างเช่นไอเทมสูงสุดคือ unique คือใส่ชิ้นเดียวได้เอฟเฟกต์เทพๆเลย แล้วก็ถ้าเป็นสีแดงรองลงมา super epic คือใส่ สาม ชิ้นบวกเอฟเฟกต์อัตรา cri ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ cri damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อ่ะก็ว่ากันไปแล้วแต่เราจะจัดสรรในการใส่นะครับประมาณนี้ แล้วก็ถ้าเราอัพดาวอย่างที่บอก สอง ดาวปุ๊บได้เอฟเฟกต์สามดาว สี่ดาว ห้า ดาวก็ได้เอฟเฟกต์มานะครับ หลักๆคือจะประมาณนี้ แล้วก็ตัว gameplay เนี่ยจะเป็นประมาณนี้ เห็นไหม นี่ครับ มันจะเป็นตัวของตัว Action อาร์ พี จี เลยนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกตัวเกมข้อควรรู้ข้อที่ หก คือเราสามารถเล่น cross platform กับเพื่อนได้ ไม่ว่าจะเล่นบนมือถือหรือว่า พี ซี นะครับ แล้วก็สามารถเล่น co-op กับเพื่อนได้คือช่วยกันได้ อย่างเช่นถ้าสมมุติเราไม่ผ่านด่านแม่งเอ้ยไม่ผ่านสักทีให้เพื่อนที่เทพๆช่วยผ่านได้ครับ เออ ให้เพื่อนเล่นเก่งๆเนี่ยสามารถทำให้เราผ่านได้ แต่อย่างที่บอกมันใช้พลังงานในการเล่นนะ เพราะฉะนั้นถ้าเขาพลังงานเหลือก็อาจจะช่วยกันได้ เออ มันน่าจะมีการแบบรับจ้างผ่านด่านอยู่หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ หลักๆ อันนี้คือหัวข้อที่หกเนาะ แล้วก็คราวนี้เรามาดูพวก dungeon เนี่ย ถ้าเรามาดูนะครับตัวของ dungeon มันก็มีหลากหลายโหมดนะ นี่ครับ อันนี้เป็น dungeon เนื้อเรื่องนะครับ มันจะมีพวกแบบว่าเป็นเนื้อเรื่อง แล้วก็เป็น event dungeon อีกทีหนึ่งนะ สังเกตว่าการเล่นเนี่ยนะครับ หัวข้อที่เจ็ดของเราเนี่ยคือตัวนี้จะมีการผ่านด่าน สาม ดาว เก็บดาว ถ้าเก็บดาวครบเนี่ยก็จะได้รางวัลพิเศษมาด้วย เนี่ยเห็นไหมอ่าเก็บดาวครบ สิบห้า ดาว สามสิบ ดาว สี่สิบห้า ดาว ใบกาชา ห้า ใบ ห้า ใบ สิบ ใบ ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นโหมดเนื้อเรื่อง แล้วก็จะมีพวกโหมดดันจง dungeon เนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับ สังเกตนี่คือโหมด dungeon เห็นไหมมีหลายระบบเหมือนกันในการฟาร์มไอทงฟาร์มไอเทมนะครับ แล้วก็จะมีระดับ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ สี่ ซึ่งแต่ละระดับเนี่ยจะมีบอกเลยว่าโอ้ค่าพลังเราต้องเท่าไหร่นะครับ เราสามารถใช้ธาตุไหนในการเล่นแล้วชนะทางได้อะไรประมาณนี้เห็นไหมนี่ต้องเลเวลตัวละครเลเวลสิบแปดต้องเลเวลตัวละครเลเวลสามสิบอย่างเงี้ยถึงสามารถเล่นได้ แล้วก็จะได้พวกไอเทมตามที่เขาเขียนบอกไว้ด้วยอะไรประมาณนี้เนาะหลักๆ แล้วก็คราวนี้ข้อควรรู้ที่ แปด ใช่ไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวของไอเทมเนี่ยอย่างที่บอกครับมันจะมีหลายสี แต่ว่าเราสามารถ craft ไอเทมได้โดยการใช้ไอเทมพวกนี้ ถ้าเราไปดูที่ที่ไอเทมระดับสีฟ้าเนี่ยก็จะใช้ตัวของอันเนี้ยสามสิบอันใช่ไหมแต่ถ้าเราไปดูระดับแบบโอ้โห unique ระดับสีทองเนี่ยก็จะใช้แบบแปลนสีแดงสามสิบใช้ตัวนี้สามร้อยใช่ไหมเนี่ยแล้วก็ใช้ตัวนี้อีกสามร้อยอย่างเงี้ยมันก็สามารถ craft ไอเทมขึ้นมาได้ซึ่งถ้าเรามาดูดีๆเนี่ยไอเทมระดับ unique เนี่ยเป็นของตัวละครนั้นๆนะอย่างเช่นตัวนี้เป็นของ Dark Choco ใช่ไหมอ่าเห็นไหมเนี่ยแต่ละตัวละครเนี่ยมันก็จะมีตัวของไอเทมแบบของเขาแล้วก็ไอตัวไอเทม unique เนี่ยมันมีเอฟเฟกต์พิเศษด้วย เอออย่างเช่นตัวเนี้ยเป็นตัวของอ่าบูมเมอแรงใช่ไหมบูมเมอแรงเนี่ยเออเดี๋ยวผมให้ดูนะ บูมเมอแรงบูมเมอแรงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่านี่นี่นี่สังเกตตัวละครตัวนี้ครับตัวเนี้ยเป็นไอตัว อ่ารวงข้าวใช่ไหม นี่ครับ เนี่ยเราเล่นมาเนี่ยเราสามารถใช้ skill ulti ของเราได้แต่มันจะมีการปล่อยแบบว่าปล่อยไอตัว skill artifact ที่มันเป็นตัวการโยนไอ เอ่อที่มันเป็นอะไรอ่ะจะพูดว่าไงดีอ่ะ มันเป็นการโยน skill ของคนอื่นด้วยอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกมันมีการสลับสับเปลี่ยนตัวละครมาใช้ skill เนี่ยนะครับอ่าประมาณนี้เปลี่ยนตัวการใช้มาด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย artifact บางอย่างเนี่ยอย่างที่บอกมันก็อาจจะใช้ได้บางตัวละครนะผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะเออประมาณนี้แล้วกันเนาะหลักๆเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็จะมีประมาณนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ให้เพื่อนๆดูด้วยแล้วกันว่าเฮ้ยตัวละครเนี่ยมันเป็นประมาณไหนกันบ้างนะครับเนาะแล้วก็เรื่องของ tier list เนี่ยนะครับก็จะประมาณนี้นะแต่ต้องบอกก่อนว่า tier list เนี่ยมันแล้วแต่มุมมองของคนนะเพราะว่าถ้าเป็นบางคนเนี่ยเขาให้ตัวของคุกกี้รสพริกเนี่ย tier S บวกนะ เออแต่ว่าคนนี้เขาให้ tier B อ่าผมก็หามาได้ประมาณนี้แล้วกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็ลองพิจารณากันดูเอาเองแล้วกันนะครับเนาะแล้วก็เรื่อง Artifact เนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าไอไอเทมระดับ unique เนี่ย สังเกตตัวนี้มันจะเป็นไอตัวปืนคกใช่ไหม อ่าชัดเจนมันเขียนว่าใช้สลับตัวนี้ แต่ไม่แน่ใจว่ามันจะเหมือน artifact หรือเปล่าที่สามารถเอาไปติดตั้งกับตัวอื่นได้อะแค่อาจจะไม่ได้แบบว่าได้เอฟเฟกต์พิเศษอย่างเช่นตัวเนี้ยนะครับมันจะบวกแป๊บหนึ่งนะขอแปลภาษาก่อนแป๊บหนึ่ง เอ่อตัวนี้นะครับมันจะเป็นเอฟเฟกต์ที่บวก อันนี้เป็น เอ่อ บวกพลังโจมตี สิบสามเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมหนึ่งดาวใช่ไหมอ่าแต่ว่าตัวนี้ครับเนี่ย ถ้าเราใช้คู่กับไอตัวคุกกี้ทุเรียนเนี่ยนะเหมือนตัวความเสียหายสุดท้ายเนี่ยจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นการใช้ Artifact ระดับ Unique เนี่ยอาจจะต้องเลือก craft ของตัวที่เราอยากเล่นอ่าแต่ว่ามันเอาไปใส่กับตัวไหนก็ได้แหละแต่หมายถึงถ้าเราเอาไปใส่ถูกตัวละครเนี่ยมันก็จะได้เอฟเฟกต์พิเศษด้วยแต่ว่ามันจะมีเรื่องเซตเนี่ยอย่างเช่นเซตสีแดงเนี่ยผมคิดว่าเซตสีแดงเนี่ยน่าจะเป็นการใส่แบบสามชิ้นน่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ่าอย่างเช่นพวกเนี้ย นะครับมันก็จะมีเอฟเฟกต์ของมันเองใช่ไหมแต่ว่าไอเทมประเภทสีแดงอ่ะมันจะค่อนข้างแบบเหมือนเป็นไอเทม เหมือนเป็นไอเทมหลักในการใช้นะผมคิดว่าไอเทมสีแดงเนี่ยเนี่ยมันจะมีการใส่ครบสามเซตหนึ่ง สอง สามแล้วจะได้เอฟเฟกต์พิเศษ และสังเกตมันจะมีส่วนหัวส่วนเสื้อแล้วก็ส่วนกางเกงแสดงว่าไอเทมระดับ unique เนี่ยน่าจะเป็นอาวุธเออประมาณนี้นะเพราะว่าใส่ครบสามเซตอย่างที่บอกมันก็จะบวกอัตราติด cri cri damage อะไรก็ว่ากันไปนะก็หลักๆทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจะประมาณนี้ละกันเนาะก็ถือว่าเป็นตัวเกมที่น่าสนใจอีกเกมหนึ่งละกันเนาะแล้วก็ตัวเกมเปิด ยี่สิบหก มิถุนายนนะครับเวลา แปดโมงเช้านะครับก็ถ้าตัวเกมเปิดดาวน์โหลดตอนไหนเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปอีกทีนึงแล้วกันก็สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยแล้วกันเนาะเจอกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของสองคลิปนี้ไว้ให้เพื่อนๆกดมาดูเองด้วยแล้วกันเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ